สวัสดีค่ะ ครูแดงอาริตานะคะ จากเพจอาริตาเกษตรนะคะ อันนี้จะเป็นแนวข้อสอบของนักวิชาการเกษตร กรุงเทพมหานครนะคะ ทั้งออกทำข้อสอบนี้เพื่อที่สามารถที่จะได้สอบพวกนักวิชาการเกษตรก็ได้ แล้วก็ เจ้าพนักงานการเกษตรก็ออกนะคะ ในส่วนของการตัดแต่งภูมิทัศน์ ครั้งที่แล้วครูแดงพูดในส่วนให้ความรู้ในส่วนของที่เป็นความรู้เกี่ยวกับพืชไปแล้วว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่มันชอบแดดนะคะ ต้นไหนชนิดไหนที่มันชอบร่ม ไม้ยืนต้นนะคะ ไม้พุ่ม ไม้คลุมดิน แล้วใช่ไหมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูแนวข้อสอบกันนะคะ ว่าแนวข้อสอบของครูแดงเป็นยังไงนะคะ บางคนบอกว่าขอดูตัวอย่างหน่อยนะครับ อะไรเงี้ยค่ะนะคะ คุณครูมีตัวอย่างเยอะแยะในเพจใน YouTube นะ ในการที่อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าครูมีความรู้แค่ไหนในเรื่องของด้านต้นไม้หรือเรื่องแนวข้อสอบต่างๆ คุณสามารถที่จะไปดูได้นะคะ ความรู้เหล่านี้คือแบบคุณครูให้ฟรีไปเลยนะคะ คือแบบอยากจะให้ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ จากคนที่เกษตรก็รู้นะคะว่าว่าคือเรามีความรู้ที่แตกต่างกันไป เกษตรมันมีหลายด้านมากๆนะคะ แต่ข้อสอบอ่ะมันจะเฉพาะเจาะจง คุณก็สามารถไปหาความรู้เหล่านั้นได้นะคะ จาก YouTube จากเว็บไซต์สำหรับคนที่อาจจะไม่มีเงินในการที่จะมาเรียนคอร์สที่คุณแขกครูแดงตั้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถจะเข้าไปดูได้ ข้อมูลตรงนั้นก็สาถ้าคุณสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาเสียเงินก็ได้นะคะ แต่เมื่อคุณคุณได้คุณมีความรู้แล้วคุณสามารถเอามาถ่ายทอดให้กับคนอื่นเขา มันก็จะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆทุกคนแล้วเป็นประโยชน์กับต่อต่อตัวคุณด้วย เพราะว่าคุณจะได้ศึกษาข้อมูลก็มีความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ เอามาดูนะคะ ข้อที่อย่างเช่นมาดูแนวข้อสอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง แนวข้อสอบที่เกี่ยวกับพันไม้นะคะ เขาถามว่า ต้นไม้ที่ควรปลูกเพื่อให้ร่มเงาแสงสะท้อนของถนนนะคะ คือป้นต้นไม้ประเภทไหนนะคะ ที่จริงเราในช้อยอ่ะคือเฉลยกอไก่นะคะ แต่ว่า คือพอมาดูโจทย์แล้วเนี่ย มันควรจะเป็นมันตกคำว่าไม่ไปนะคะ ไม่ควรที่จะปลูก ไม่คือหมายความว่าไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นพวกอินทนิลน้ำชมพูพันทิพย์มะขามเนี่ย มันก็เป็นร่มเงาทรงพุ่มกว้างก็ควรควรจะปลูกหรือเปล่านะคะ ชงโคราชพฤกษ์ประดู่อังสนาพิกุล นะคะ งองูสนอโศกอินเดีย ถ้าเป็นลักษณะของทรงพุ่มกว้างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก ขอคอนี้ได้หมดเลยนะ แต่เขาบอกว่าเพื่อให้ร่มเงา เขาไม่ได้บอกของถนน เขาไม่ได้บอกตรงกลางใช่ไหม เขาไม่ได้บอกลักษณะของถนน แต่แบบเพื่อให้ความเข้าใจอธิบายนิดนึงนะคะ ว่าอย่างเช่นอินทนิลน้ำชมพูพันทิพย์มะขามเนี่ย ก็ปลูกที่ถนนได้นะ ตามขอบถนนนะคะ ไม่ใช่ตรงกลางถนนของกทม มันจะมีเกาะกลางใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกชมพูพันทิพย์เนี่ย มันเป็นฤดูหนาวเงี้ย มันใบร่วงดอกร่วงเงี้ยนะคะ ก็ไม่ควรปลูกมะขามเงี้ยนะคะ มันใบร่วงเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้บังทัศนียภาพ อย่างเงี้ยนะคะ เราต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ เพราะว่าคณะกรรมการเขาก็จะมีคำตอบและมีเหตุผลของเขาด้วยนะคะ เราต้องนึกถึงคณะกรรมการว่าเขาถามอะไร ไม่ควรปลูกที่ร่มนะคะ ลดแสงสะท้อนนะคะ อืม ก็เลยจะเป็นงองูนะคะ สนอโศกอินเดีย ไม่ควรจะปลูกให้ร่มเงา เพราะว่าสนเนี่ย มันไม่ได้ คือสนโดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อ เพื่อ เอ่อ ทำให้ทรงพุ่มมันสวยใช่ไหม เพื่อประดับอาคารให้เกิดความสวยงาม อโศกอินเดียเนี่ย มันไม่ค่อยให้ร่มเงาเท่าไหร่นะคะ แต่มันเป็นการบังทัศนียภาพและเกิดความสวยงามตามรั้วต่างๆ ก็เลยเฉลยงองูไปนะคะ แต่ในช้อย ในช้อย ในคำตอบเนี่ยเฉลยเป็นกอไก่ อันนี้ขอแก้ไขเป็นงองูนะคะ ด้วยเหตุผลประการดังนี้นะคะ ที่อยากให้ ให้ดูคลิปวิดีโอ เพราะว่าคือบางทีเนี่ย พวกคุณคำตอบของพวกคุณอาจจะไม่เหมือนครูแดงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องใน ในแง่มุมของนักวิชาการ ที่เรา อย่างเช่นกฎหมายมันก็จะมีสองแง่นะคะ อยู่ที่ว่าคนที่ออกข้อสอบเป็นใคร คนที่ตีความหมายเป็นใครด้วย อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เลยอยากให้ดูคลิปวิดีโอไปด้วยเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าแนวคิดครูแดงเป็นยังไงเนี่ยนะคะ อันที่สองนะคะคือ ต้นไม้ควรปลูกในให้ร่มเงานะคะ ให้ร่มเงาลดแสงสะท้อนถนน เราต้องการให้แสงผ่านได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบเลยเป็นชงโคแล้วก็ราชพฤกษ์ เพราะว่าคือคงชงโคก็ยังไม่ค่อยเห็นในท้องถนนในกรุงเทพเท่าไหร่ แต่ว่าในส่วนของราชพฤกษ์เนาะ เห็นค่อนข้างเยอะมากนะคะ สวยงามนะคะ ยิ่งฤดูร้อนนะคะ นะคะ ก็ ก็ออกดอกค่อนข้างสวยด้วย ด้วยดอกระย้าที่มันย้อยลงมานะคะ สวยงามนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแสงที่ส่องผ่าน ก็เลยตอบคอควายไปนะคะ ส่วนข้อสามเขาบอกว่าต้องการเป็นต้นไม้ที่ฉากบังตัดแต่งทรงพุ่มให้แน่นนะคะ ถ้าพวกถ้าถ้าขับรถในท้องถนนในกทมก็จะเห็นพวกข่อยนะคะ ที่เป็นต้นประมาณเข่านะคะ คือข่อยเนี่ยมันใบของมันเนี่ยมันสากนะ หรือแม้กระทั่งชาฮกเกี้ยนเนี่ยใบมันสาก มันสามารถที่จะจับควันจับฝุ่นละออง สองจุดห้า ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็สวยงาม ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งตัดยิ่งสวยนะคะ ปล่อยสูงๆก็ได้ให้เป็นรั้วที่บังระดับสายตา ไทรยอดทองเนี่ยค่ะ พวกที่ใบที่ช่วยให้ทำให้ต้นทำให้จับฝุ่นละอองได้ดีคือใบที่เล็กๆนะคะ การที่ต้นไม้ใบเล็กนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่ชอบแดด เห็นไหมทางท้องถนนกทมทั่วไปอ่ะที่ง่ายปลูกง่ายคือชาฮกเกี้ยนแล้วก็ ก็ข่อย แต่ข่อยแบบยังนั่นนะ ชาฮกเกี้ยนปลูกง่ายกว่าอีกนะคะ แล้วก็ไทรยอดทองเนี่ยนะคะ ลองไปดูได้นะคะ ตามท้องถนนเวลาที่คุณคุณเดินผ่านคุณก็สังเกตดูนะคะ ก็เลยเป็นกอไก่ ข้อที่สี่นะคะ ต้องการให้ปลูกคลุมดินนะคะ แล้วก็เป็นไม้พุ่มเตี้ยเล่นระดับเล่นลวดลายนะคะ อันนี้ต้องการคุณต้องการให้พวกเธอรู้จักไม้คลุมดินนะคะ อย่างเช่นเขากอไก่เขาถามเขาบอกว่าเป็นผักเป็ดแดง ผักเป็ดเขียว ผักผักกาบหอยแครงเนี่ย เกล็ดขอเกล็ดแก้ว กาบหอยแครงแคระ กอกองผักกากองเรื้อย คอดาดตะกั่ว เทียนทอง เข็มเชียงใหม่ พวกนี้สามารถที่จะเล่นระดับได้นะคะ คือให้มันคุมดินแล้วก็เล่นระดับจากสูงไปจากต่ำจากเตี้ยไปสูงเนี่ยค่ะ นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็สามารถที่จะเสิร์ชให้ Google ดู เพื่อที่คุณจะได้ เห็นภาพได้ดี แล้วสมองคุณจะได้จดจำได้ดีว่า อ๋อ ถ้าเขาพูดถึงข้อนี้ พูดถึงพันไม้เนี่ย คุณจะนึกออกแล้วว่าควรจะปลูกแบบไหนนะคะ คุณครูให้สังเกตง่ายๆว่าใบที่มันเล็กๆนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ใบที่มันหนาใหญ่จะเป็นไม้ที่อาจจะชอบแดดน้อย แสงประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกกาบ พวกอะไรอ่ะ ใบที่อวบน้ำอ่ะ ต้นพวกเอาน้ำ พวกตระกูล เอ่อ ไม้ฟอกอากาศต่างๆ พลูด่าง พวก เอ่อ หางปลาวาฬ ขี้ปลาวาฬ พวกลิ้นมังกร อย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมใบมันใหญ่ ตระกูล พวกมังตะกองกระบองเพชร อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่หกคือ เอาข้อที่เท่าไหร่ พุ่มเลยใช่ไหม ข้อที่ห้า อ๋อ ขอโทษที ข้อที่ห้า ต้องการปลูกไม้ยืนต้น ต้องการให้ปลูกไม้ยืนต้น ลำต้นตรง ด้านล่างโปร่ง ไม่มีก้านใบเกะกะสายตาคนขับ รถนะคะ ก็คือ ในกรุงเทพก็จะเห็นอีกนะคะ อย่างเช่นกอไก่เทียนทอง เข็มเชียงใหม่ ไทรยอดทอง ไอเนี้ยพวกเนี้ยมันมีใบค่อนข้างเยอะนะ เป็นไม้ทรงพุ่ม ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะคะ ขอไข่ปาล์มหางกระรอก ปาล์มจิ้งจอกนะ ไม่ใช่จิ่งจอกนะคะ จิ้งจอก หมากนวล คอควายคือหมากนวลลีลาวดี งองูกอและ คอนะคะ ก็เลยตอบ งองูคือกอและคอ เพราะว่า ถ้าพวกเธอพวกถ้าเข้าไปถ้าสังเกตนะคะ เวลาที่เราขับนั่งรถผ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปดูในหนังสือของที่เคยให้ไปนะคะ ดูตามไฟล์นั้นนะคะ จะ หมากนวลก็ได้ ลีลาวดีก็เคนะคะ เป็นพวกตระกูลหมากนะคะ อันนี้ปาล์มหางกระรอก ปาล์มจิ้งจอก ปาล์มสุนัน ปาล์มจิ้งจอกนี่ก็ ก็ ก็ได้นะคะ เป็น เป็นพันไม้ซึ่งเป็นพันไม้ที่ราคาถูก แล้วก็สวยนะคะ แล้วก็สวยด้วยราคาถูกด้วยไม่ต้องไปใช้ตระกูลปาล์มอะไรที่มันแพงๆ แล้วแบบแก่ๆอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ที่แบบ เฮ้ย คือแบบบางทีเห็นแล้วขัดใจอ่ะ คนที่เขาเอามาปลูกตามกองทางท้องถนน ไปซื้อต้นปาล์มที่หมดอายุแล้วอ่ะ มาปลูกมาประดับในกทมอ่ะ มันแก่มากแล้วเงี้ย ทำไมคุณไม่เอาราคา คือแบบ คุณต้องการอะไร คุณต้องการใช้งบประมาณแค่นั้น แต่ไม่ดูว่า เฮ้ย มันคุ้มค่าหรือเปล่าเงี้ยนะคะ คือพวกนี้ถ้าคุณต้องการให้สวย คุณเล่นระดับด้วยปาล์ม ราคามันก็ถูกด้วยนะ พวกหมากนวล หมากเขียว หมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถูกแล้วสวยงาม แล้วคุณก็เล่นระดับไปปลูกอะไรเนี่ย ไม่ต้องเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่มันราคาแพง นะคะ แล้วก็การฟื้นตัวก็ยากด้วยนะคะ ดูแลรักษายากนะคะ ต่อไปข้อที่หก ปลูกเพื่อสร้างจุดเด่น เรียกร้อง เรียกความสนใจนะคะ แล้วก็สร้างจุดเด่นนะคะ ปาล์มลั่นทม ตีนเป็ดน้ำนะ ไม่ใช่ตีน เอ้ย ตีนเป็ดฝรั่ง หูกระจง ดาดตะกั่ว ไทรยอดทอง คำตอบที่แบบเรียกความสนใจนะ ก็คือเป็นพวกปาล์มนะคะ ลั่นทม ลั่นทมนี่ชอบปลูก คุณครูแดงก็ชอบ ยิ่งพวกอยู่ตามชายทะเลต่างๆเนี่ย สวย มันสวยเวลามันตกลงพื้นดอกเขา เขาค่อนข้างสวยนะคะ ส่วนขอไข่นะคะ ตีนเป็ดน้ำ เอ๊ะ ตีนเป็ดฝรั่ง แล้วก็หูกระจงเนี่ย ทรงพุ่มค่อนข้างสวย ถ้าไปดู เอ่อ สวนที่อยู่ เอ่อ สวนอะไรอะ แถวจตุจักรอะนะคะ ก็จะเห็นหูกระจงอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งพวก เอ่อ สนามกอล์ฟต่างๆ ก็จะเห็นพวกหูกระจง พวกตีนเป็ดฝรั่ง นะคะ เพราะว่าทรงพุ่มมันสวย อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไทร ดาดตะกั่วไทรยอดทอง เด่นเป็นไม้ทรงพุ่ม ดาดตะกั่วเป็นไม้ที่คุมดิน ไทรยอดทองเป็นไม้ที่เป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะตัดแต่ง ให้มันเกิดสวยงามแค่ไหนนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งแต่งยิ่งสวย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา อ่า ดูนะคะ แล้วก็ จะขอบคุณอย่างยิ่งถ้า ถ้าคุณช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อ คุณจะได้ไม่ตกข้อมูลดีๆจากครูแดง แล้วก็เพื่อให้เป็นกำลังให้กับครูแดงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ